ขอน้อมถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้ง แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความรัก ความเมตตา และเป็นแรงบันดาลใจในการทำความดี แก่พสกนิกรชาวไทยทุกคน วันนี้ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอจุน เราขอนำเสนอวิธีการทำโบว์ไว้อาลัยอย่างง่าย เพื่อแสดงออกถึงความอาลัย และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้
อุปกรณ์ในการทำโบว์ไว้อาลัย ริบบิ้นสีดำ ไม้บรรทัด เข็มกลัด กรรไกร ปืนกาวร้อนและแท่งกาว
ที่หนึ่ง นำริบบิ้นมาตัดให้มีความยาวขนาด หกสิบ เซนติเมตร ขั้นตอนที่สอง นำริบบิ้นมาพันนิ้วชี้ วนสองรอบ จากนั้น พันริบบิ้นระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้ง อีกสองรอบ จุดสังเกตดูตรงริบบิ้นตรงนี้นะคะ ว่ามีสองรอบหรือยัง จากนั้นนำปลายริบบิ้นมาสอด มาสอด ให้มีลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วจากนั้นดึงริบบิ้นให้ตึง แล้วถอดออกได้รูปทรงแล้วจากนั้นถอดออกจากนิ้วนะคะ แล้วก็มาดึงอีกเส้น ให้อยู่ในลักษณะที่สวยงาม จากนั้นจัดโบ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ จากนั้นใช้กรรไกรมาตัดริบบิ้นตามขนาดความยาวที่ต้องการนะคะ ก็จะได้อยู่ในลักษณะประมาณนี้ค่ะ